อุ้ย
นี่ นี่มือสดนี่ นี่ เห็นปะ คือเหาะนอนนี่
เออนี่บีบต้องอันนั้นต้องบีบให้แน่นๆใช่ไหม
เออ
อันนี้ต้องบีบ
นี่
แน่นๆ
บีบมันแน่นมันก็มาเป็นดอก
มันจะรูดออก
นี่ ง่ายไม่ได้
แสดงว่าต้อง ดึงข้างล่างขึ้นมา
เออ
ดึงขึ้นล่างมาติ๊กติ๊ก
อันนี้ก็ต้องกอมบนมือนี่
มือนี้ต้องกำไว้ตลอด
เตกไว้ตลอดจะกอมมาได้ มันเนี่ยมันจะตี ก็มันบันอันนี้ก็บีดนี่
บิดไปติ๊กติ๊ก แล้วก็หมุนเข้ามา
อ้าว
หมุนเข้ามาหมุนไปเรื่อยๆแล้วมือด้านขวาด้านซ้ายก็บีบเก็บไว้ ต้องแต่งไปด้วยดิ
เออ สวะบ่ได้มือนี่มันจะตี
สวะบ่ได้สวะบ่ได้นี่คือ วางมือไม่ได้ถ้าวางมือปุ๊บมันก็จะหลุดออกมันก็จะหลุดออกหลุดหมดเพราะฉะนั้นด้านซ้ายต้องเอามือเต็กไว้
ตี หลุดไปโบด นิ้วนี่นี่
นิ้วไหนนิ้ว
นิ้วจีนี่มันโคตร
อ๋อ
นี่
นิ้วชี้ไหนนิ้วชี้ที่นิ้วชี้นิ้วไหนนิ้วนี่นี่
นี่แก
นิ้วชี้นี่นะมันจะต้องควดเข้ามา ควดเข้ามาติ๊กติ๊ก
นั่น
ควดเข้ามาแล้วก็ด้านซ้ายของนิ้วโป้งก็เก็บไว้ อันนี้ก็ดึงเข้ามาม้วนหัว
นี่จบ
จบเลย แล้วก็ม้วนนี้ไปไว้ จบอันนี้คือจบ
สุดแล้ว
พอสุดแล้วก็หมุนหมุนหมุนไว้จะเอาไม้มาเสียบเอาลวดมาเสียบก็ได้ ใช่ไหม
เอานวดมามอดเป็น
นี่
ก้านเลยก็ได้
เอาลวดมาติดก้านไหนดูดิ
หมุน หมุนให้มันแน่น
หมุน หมุนถ้าหมุนมันแน่นแล้วมันก็จะได้เฮ้ย มันก็จะได้ใช่ไหมโอเค ใส่ลวดใส่นี่ อุ้ยสอนนะคะอุ้ยสอนทำดอกเรายังทำไม่ได้เลยอันนี้อุ้ย <laughs> มันต้องใช้มือวางเนี่ยอาจารย์อุ้ยทำฝึกสมอง ดอกกุหลาบ
แล้วยังชมว่า
<laughs> แล้วอย่างว่าโอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชม ดอกที่อุ้ยทำ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีจ้า